ยายเป็นไดดีใจบ่ที่เพิ่นมาเฮ็ดบ้านให้ยาย
ดีใจของ หลายๆ เทิงทหารเทิงหมู่เจ้าเนี่ยทุกผู้ทุกคนที่มาซอยยาย ยาย
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ
เป็นไดได้บ้านใหม่ถูกใจบ่
ถูกใจค่ะ
โอ้เคยบอก เล่านี่แหละยาย
เล่าใส่ก็ไป
ใส่กันไป
<laughs>
ออกมื้อใดนี่ครับข้าว
มาขายลอตเตอรี่ได้นี่
นี่
อ่าฮะฮะฮะ
นี่ลูกชาย
ลูกชายคนเล็ก ขอโทษด้วยพอดีมาราชการดูหลายที่ น่าเห็นใจที่ทำผิดครับ ทำพิธีกรครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ผมขออนุญาตสั่งถวายความเคารพครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีตรงหน้าครับ
ครับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขออนุญาตเรียนสรุปผลการดำเนินการก่อสร้างบ้านให้กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์โดยกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชผนังและพื้นบ้านทรุดทำให้ขาดความมั่นคงแข็งแรงและห้องน้ำเดิมที่มีสภาพเก่าเป็นส้วมซึมไม่เหมาะวัดนาแรมงามกำนันคำพล นงพรมมาผู้ใหญ่บุญลือเมืองอินและครอบครัวของคุณยายทองรักทองบุญมา ย้ายขึ้นมาเลย เดี๋ยว ค้างไว้ก่อนครับแหวนไว้
ผ่านครับ ผ่านครับ
ครับขออนุญาตนั่ง พับเพียบ
ผ่านครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ เอาน้ำ
ตัดน้ำของตัวอยู่ข้างหลัง ครับ
ตอนนี้ตัวผู้บริจาคผู้บริจาค
180 บาทครับ
ผู้ที่โชคดีนะฮะก็ที่มีทางเราทราบตรงการจิตอาสา ได้รับทราบก็ลงมาดูได้รับความร่วมมือทั้งในส่วนของกองทัพภาคหนึ่งจิตอาสาภาคหนึ่งและภาคเอกชน และทางปกครองนะครับ ก็พวกเราก็ไปกับตามพระบรมราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วนะครับในการปฏิบัติงาน ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข เป็นข้าราชการภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราต้องทุกข์นะเราเป็นหลักอยู่กับทราบเทพมหานครจังหวัดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ รักษาสุขภาพนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง นะครับญาติ ช่วยกันใครเดือดร้อนอะไรจะช่วย
น้ำเป็นประปาหมู่บ้าน
ญาตินะครับ ครับโชคดีทุกคนครับโชคดีทุกคนครับโชคดีทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ